วันนี้เด็กๆ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย
เย้ อยากรู้แล้วว่าโลกไซเบอร์เป็นยังไง
นี่คือโลกไซเบอร์จริง ๆ ว้าว สวย แต่ก็แอบน่ากลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะเด็กๆ ป้าไซเบอร์จะสอนวิธีป้องกันตัวจากผู้ร้ายไซเบอร์ให้เอง
เย้ ป้าไซเบอร์มาแล้ว เรามีโล่แห่งความรู้ ตั้งรหัสผ่านให้แข็งแรงไว้ก่อน ใช่ ต้องมีทั้งตัวเลขตัวอักษรและสัญลักษณ์ด้วย
<laughs> มาเล่นกับฉันสิ แล้วข้อมูลทั้งหมดของคุณจะหายไป
เด็กๆ บอกรหัสผ่านของหนูมาสิ แล้วป้าจะให้เพชรในเกมฟรี ระวังนะนัทเขาอาจเป็นมิจฉาชีพออนไลน์
จริงด้วย ห้ามบอกรหัสผ่านเด็ดขาด
ข่าวนี้ดูแปลกๆนะ อย่าเพิ่งแชร์นะ เราต้องตรวจสอบก่อน จริงด้วย มันคือข่าวปลอม เราต้องคิดก่อนแชร์เสมอ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ นักผจญภัยในโลกไซเบอร์
สนุกมากครับคุณครู แต่ก็เจออันตรายมากมายเลยครับ
ใช่ค่ะ แต่เราได้เรียนรู้วิธีป้องกันตัวเองแล้วค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงให้ปลอดภัยคะ
ใช้รหัสผ่านที่แข็งแรง ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวกับคนแปลกหน้า ตรวจสอบข่าวก่อนแชร์ และใช้โปรแกรมป้องกันไวรัส แล้วไปท่องโลกไซเบอร์ด้วยกันใหม่นะเพื่อน
เพื่อน